สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่ 3 ค่ะ เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และก่อนที่เราจะไปรับฟังดวง เราก็ต้องขออนุญาตเตือนกันก่อนนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวง ข้อนี้ก็สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกัน นี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมและรับฟังนะคะ การที่เราเกิดราศีเดียวกันก็จริงค่ะ แต่ว่าเกิดต่างเวลาเกิด ต่างวันเกิด ต่างปีเกิด พื้นฐานดวงตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ท่านนั้นดวงชะตาแตกต่างกันออกไป ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ขออนุญาตแจ้ง คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ คลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะชาวราศีพฤษภเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนตุลาคมปี 64 นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับคุณเลยก็คือว่าในช่วงนี้มีคนรักคนเมตตาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน หรือไม่ก็เป็นคนในบ้านคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ support หากเกิดการติดขัดและแม้แต่ตัวคุณเองนั้นต้องการขอความช่วยเหลือ หากเอ่ยปากก็จะ สำเร็จนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนนี้ใครที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็จะดีเป็นพิเศษด้วยนะคะ งานจะทำให้คนพูดถึงคุณเพิ่มมากขึ้น งานจะทำให้คุณมีชื่อเสียง จะมีเรื่องดีๆเข้ามาไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะคะ เดือนนี้ค่ะการทำงานนั้นเหนื่อยแต่ว่าจะเป็นการที่เหนื่อยที่คุ้มค่านั่นเองนะคะ ขอให้อดทนค่ะเหนื่อยมากๆ เราจะมาเจาะลึกเรื่องของการงานกันเลยนะคะ พูดถึงการงานแล้วก็มาเจาะลึกเรื่องของการงานกันเลยค่ะ เดือนนี้นะคะ ใครที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆ อย่างที่บอกนะคะ งานของคุณจะโดดเด่น และอาชีพที่เกี่ยวกับของกินของใช้ ช่วงนี้จะได้รับความนิยมด้วยเช่นเดียวกัน และบางท่านทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำเดือนนี้นะคะก็จะมีงานพิเศษเข้ามาอีกต่างหากนะคะถึงแม้ว่า จะเป็นงานพิเศษที่เข้ามาไม่มากแต่ก็ดีเพราะว่านี่คือเงินพิเศษที่ท่านจะได้หรือว่าที่คุณจะได้นั่นเองแต่ว่าบางงานอาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยหรือว่าบางงานอาจจะโดนหักค่านั่นค่านี่เพราะว่าคล้ายๆกับว่าจะโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่อยากให้คุณนั้นซีเรียสกับตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันไม่มาก ดีกว่าเราไม่มีงานพิเศษทำนะคะมันแค่ว่าจะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าเซ็งๆนิดนึงและเสียความรู้สึกนิดนึงเท่านั้นเองค่ะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หากมีงานที่2ที่3เข้ามานะคะหากไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมทำไปก่อนค่ะช่วงนี้ถือว่าโอกาสของคุณนั้นมาแล้วนะคะช่วงนี้ใครที่ทำงานใครที่มีลูกน้องมีบริวารทั้งที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของ โรงงานอะไรก็ว่ากันไปนะคะลูกน้องบริวารจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะและบางท่านนั้นอาจจะโดนคนอื่นเข้าใจผิดด้วยและบางท่านมีดวงจะเสียเงินเสียทองเพราะว่าลูกน้องบริวารจะสร้างเรื่องให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะหากท่านจะต้องเป็นคนที่ปกครอง คนในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะคล้ายๆกับว่าหากท่านจะเสียเงินเสียทองก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเต็มใจที่จะเสียก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแม้แต่กับบุคคลภายในบ้านด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีอารมณ์อยากเลี้ยงอาหารอยากพาลูกน้องบริวารหรือว่าคนในบ้านไปกินไปเที่ยวประมาณนี้อาจจะเป็นไปได้ข้อนี้ก็อาจจะมี ส่วนที่ทำให้คุณนั้นต้องเสียเงินเสียทองนะคะและมีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนไม่ว่าชาวราศีพฤษภนั้นท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะทั้งคุยเรื่องของการงานหรือว่าคุยเรื่องการเงินถ้าตกลงกันได้แล้วก็อย่าใช้แค่ใจวัดใจนะคะและข้อนี้รวมไปถึงท่านที่รับงานพิเศษด้วยหากงานนั้นสำคัญสำคัญอย่าใช้ใจวัดใจโดยเด็ดขาดนะคะถ้าจำเป็นให้มีหนังสือสัญญาหรือหากไม่มีหนังสือสัญญาจริงๆก็ต้องมีบุคคลที่3ที่นอกเหนือจากคุณและเขาที่นั่งตกลงกันอยู่นะคะเข้ามาร่วมเป็นพยานเข้ามารับรู้ในสิ่งที่คุณกับเขาทำหรือว่าตกลงกันณตอนนั้นด้วยนะคะก็จะดีเพราะว่าจะเป็นการดีต่อตัวคุณเองค่ะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณนั้นมีดวงจะโดนหลอกโดนโกงนั่นเองนะคะจะเจอคนที่ไม่ทำตามคำพูดและจะเจอคนที่ไม่มีสัจจะวาจาค่ะช่วงเดือนนี้นะคะหากท่านทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆแนะนำอย่างหนึ่งนะคะหากท่านทำคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าปรับเปลี่ยนการทำงานจะยิ่งดีต่อตัวท่านมากๆนะคะเพราะว่าดวงบอกว่าหากท่านทำงานผ่านสื่อโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆผ่านสื่อต่างๆนี่แหละค่ะหากท่านยอมที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานทำคอนเทนต์ดีๆหรือว่ายอมปรับเปลี่ยนลักษณะการทำงานนิดนึง ดวงบอกว่าท่านจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงงานจะทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเรียกได้ว่างาน เรียกได้ว่าอะไรที่คุณยอมที่จะปรับเปลี่ยนยอมทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้จะนำสิ่งดีๆมาสู่คุณนั่นเองนะคะพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะอะไรใหม่ๆจะทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นค่ะลองพิจารณาดูนะคะหากไม่เกินความสามารถก็น่าจะทำลองทำดูค่ะเพราะว่าจะเป็นการทำที่คุ้มค่า ทำแล้วคนสนใจทำแล้วขายได้ทำแล้วรวยทำแล้วมีเงินมีงานเข้ามาเพิ่มก็น่าจะทำนะคะเอาละค่ะโดยรวมแล้วการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ทั้งที่มีเงินเดือนกินหรือว่าทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์สื่อต่างๆอะไรที่บอกมานี่แหละค่ะดวงงานของคุณเริ่มที่จะดีนะคะแต่มีข้อเตือนอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าให้ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานหรือว่าศัตรูในสายงานเดียวกันกับคุณนะคะช่วงระยะเวลานี้เขากำลังจ้องที่จะเล่นงานคุณอยู่นะคะเขากำลังหาทางที่จะทำให้คุณนั้น จมดิ่งจะทำให้คุณนั้นไม่เจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะแม้แต่หากท่านที่ทำงานประจำเขาจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หมั่นไส้คุณทำให้คุณหมด ทำให้ผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่หมดศรัทธาในตัวคุณนะคะระมัดระวังให้ดีๆค่ะในช่วงระยะเวลานี้ save ตัวเองให้มากๆถือว่าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้เตรียมตัวนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ให้ save ตัวเองให้ดีๆนะคะงานหนักงานเยอะเหนื่อยแต่ว่าจะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะขอให้อดทนและอย่าลืมอย่างที่บอกนะคะใครที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์สื่อต่างๆทั้งพ่อค้าแม่ค้าลองดูนะคะลองปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างเพราะมันจะเป็นที่มาของชื่อเสียงและการเงินที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะมาที่การเงินของคุณกันบ้างเดือนนี้การเงินก็ดีขึ้นนะคะงานดีขึ้นเงินก็ดีขึ้นมีดวงจะได้เงินจากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะและบางท่านมีดวงจะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนหากไม่ใช่ว่าได้เงินจากงานที่คุณทำก็อาจจะได้เงินจากแรงเสน่หาอาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นบิดามารดาหรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้นะคะส่งเงินมาให้หรือว่ามอบเงินให้แต่ว่าจะเป็นเงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนและจะได้เงินในที่นี้ไม่ใช่เงินเดือนนะคะ เพราะว่าเงินเดือนนั้นคุณได้รับประจำอยู่แล้วนะคำว่าได้เงินแต่จะมีเงินพิเศษเข้ามานั่นเองนะคะคำว่าจะได้เงินนะ หรือไม่ก็เป็นเงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้บางท่านก็จะได้จากการลงทุนระยะสั้นๆด้วยช่วงระยะเวลานี้หากใครที่ทำ ลงทุนอะไรเป็นประจำลงทุนระยะสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะคะช่วงระยะเวลานี้ท่านจะพอได้ผลกำไรบ้างนะคะไม่เงียบเหงาหรือว่าซบเซาเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะบางท่านก็จะได้เงินจากงานพิเศษข้อนี้ชัดเจนจริงๆหรือไม่ก็ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงข้อนี้ก็มีแต่ว่าไม่มากและไม่ได้มีทุกคนนะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆท่านจะได้เงิน2ช่องทางขึ้นไปค่ะ บางท่านได้3ช่องทางเลยนะ เพราะว่าดวงเงินเดือนนี้ถือว่าดีมักจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามาในมือในกระเป๋านั่นเองนะคะ บางท่านถือว่าแย่มานาน แต่พอมาในช่วงนี้ อยากกินได้กิน อยากซื้อได้ซื้อ อยากใช้ได้ใช้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่ารายจ่ายภายในบ้านนะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงเดือนนี้จะได้เสียเงินแบบที่คาดไม่ถึงนะคะ เช่นข้าวของภายในบ้านอยู่ๆก็พังเสียหาย บางบ้านหมดเงินไปกับรถด้วย ในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังจะถูกหลอกถูกโกง จะเสียเงินในเรื่องที่ไม่สมควรจะเสียเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ชอบสั่งสินค้าออนไลน์หรือไม่ก็ จำเป็นที่จะต้องสั่งสินค้าออนไลน์ ท่านจะได้สินค้าที่ไม่ตรงปกหรือว่าไม่ตามที่ท่านต้องการนั่นเองนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีๆค่ะ และช่วงนี้จะหมดเงินไปกับลูกน้องหรือว่าบริวารอย่างที่บอก แต่ว่าเรื่องการเงินไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะเงินของคุณเข้ามาดีจริงๆ แต่ก็ขอบอกล่วงหน้านะคะว่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาและงานที่คุณทำด้วย แต่ว่าการเงินของคุณนั้นบอกได้เลยนะคะว่าดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีพฤษภใครที่ดวงดีๆ ดวงมาจริงๆนะคะ เดือนนี้คุณจะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยทีเดียว และบางท่านถึงขั้นที่ว่าทำงานไม่ไหวเลยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำฟรีแลนซ์ท่านที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ค่ะ ในช่วงเดือนนี้ขอให้คุณมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ